สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องAsuraPatนะ วันนี้มาอยู่ในเกม Plant versus. Zombie Fusion Mod ใน อี พี พิเศษนะครับ ตอนนี้คือผมจะทำเป็นแยก อี พี แล้วนะครับ ก็ตามที่ได้กล่าวมาเนาะผมจะปรับเปลี่ยน detail นิดหน่อยนะครับสำหรับการทำคลิป ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับน้องตัวนี้นะฮะที่มีชื่อว่า ผักกาดแห่งเทพดวงอาทิตย์นะครับผมก็ตั้งชื่อให้มั่วๆนั่นแหละนะ แล้วก็น้องอ่ะมันมีความสามารถพิเศษหลายอย่างเลย ซึ่งถ้าใครอยากรู้นะครับ ก็ไปรับชมในเกมได้นะเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นส่วนเป็นส่วนไปนะครับสำหรับน้องตัวนี้เนาะและแน่นอนครับด่านที่ผมจะเล่นเนี่ยก็จะเป็นด่าน custom ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะก็จะมีซอมบี้ประมาณนี้อ่ะให้น้องรับมือ เราก็จะไปเริ่มกันเลยนะสำหรับน้องผักกาดแห่งเทพดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีวิธีผสมคือมันใช้อะไรนะ sunflower ใช้ผักกาด ใช้ไอ้นี่ดอกไม้เงินที่จริงมันใช้แค่นี้ปะอ่าใช่มันใช้แค่นี้นะถ้าผมจะไม่ผิด แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้าง แน่นอนทุกคนต้องมีตัวกัน ถ้าไม่มีตัวกันนี่แตก ก่อนอื่นเลย วิธีผสมน้องเนี่ยง่ายและง่ายมากๆ คุณต้องมี น้องผักกาดใช่ไหมน้องผักกาด ปุ๊บ นี่ใช้ไอ้ sunflower สวมเข้าไป อันนี้ผม slow ให้มันช้านะครับ แล้วก็ใช้ผักกาดอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ดอกไม้เงิน ดอกไม้เงินเอาวางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะ ดอกไม้เงินผสมไปปุ๊บ แล้วก็กดตัว E ครับ กดตัว E มันจะมีเนี่ย ไอ้รูป coffee bean ทองเนี่ย แล้วเราก็กดใส่ผักกาดตัวนี้เนาะ ปุ๊บ มันจะกลายเป็นผักกาดทอง แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าถุงมือฟิวชั่น ดึงมันเข้ามารวมกัน ปั๊บ อ่า เราก็จะได้มาแล้วครับ น้องผักกาดเทพแห่งดวงอาทิตย์ ชื่อยาวเหลือเกิน เอฟเฟกต์ของน้องเนี่ย มันเป็นเอฟเฟกต์ที่สุดจัดประหลัดบอกนะฮะ น้องจะมีความเสียหายอยู่ที่ สามร้อยคูณห้า สามร้อยคูณห้า ก็ damage เต็มๆก็ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหม และจะยิงทุกๆ สอง วินาที แรง แรงมากๆ คุณสมบัติต่อไปของน้องเนี่ย น้องอาจจะสามารถอัญเชิญดวงอาทิตย์ขึ้นมาอัตโนมัติทุกๆ สามสิบ วิ ซึ่งเป็นอะไรที่ขี้โกงมากๆ เพราะว่าแสงแห่งดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะแผดเผาซอมบี้ทุกตัวนะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์แห่งดวงอาทิตย์นะฮะ มันจะอยู่ในสนามนาน สามสิบ วิ แล้วก็ถ้าถูกอัญเชิญซ้ำ มันจะต่อเวลาเพิ่มอีก สามสิบ วิ การถูกอัญเชิญซ้ำเนี่ยก็คือเราใช้สิ่งที่เรียกว่านี่ครับ ไอ้ coffee bean ทองเนี่ย กดเข้าไปให้น้องอีกทีนึง มันจะเป็นการต่อเวลา เทพแห่งดวงอาทิตย์อ่ะให้มันเผาผลาญนานขึ้นอีก สามสิบ วิ ซึ่งวิธีแก้ง่ายๆครับ ถ้าสมมุติเราอยากกดตลอดไปแล้วก็ปลูกไอ้ตัวนี้ฮะ ปลูกไอ้ต้นเงินน่ะ ปลูกต้นเงินเรื่อยๆเนาะ อันนี้เป็นอะไรที่แม่งโคตรขี้โกง แล้วก็ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิเนี่ย จะสร้างความเสียหายทั้งสนาม หกสิบ บวก สี่สิบ คูณจำนวนเทพอาทิตย์ เทพอาทิตย์คือตัวไหน ตัวผักกาดตัวนี้ครับ ยิ่งมีผักกาดเยอะ ยิ่งเผาผลาญแรง ผมแบบว่า มัน โอ พี มากเลยนะ ถ้าสมมุติตัวนี้แม่งเต็มสนามอะ เต็มสนาม damage ก็ทะลุทะลวงไปเลยครับ สุดท้ายเมื่อค่าแสงอาทิตย์เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน จะใช้พลังงานแสง สองร้อย ต่อครั้ง ตอนแรกอะผมค่อนข้างงงกับส่วนนี้ครับว่าจะใช้พลังงานแสง สองร้อย ต่อครั้งคืออะไร ก็คือ การยิงหรือการเผาผลาญหรือการทำ damage ต่อซอมบี้ใดๆก็ตาม เราจะเสีย สองร้อย แสงอาทิตย์เนี่ยจะเสียไอ้เนี่ย สองร้อย แสงอาทิตย์ ซึ่ง มันเสียไป สองร้อย ก็จริงนะ แต่แป๊บเดียวมันก็จะได้กลับมา สองร้อย ตอนนี้ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันได้กลับมาไวจัง เออ เหมือนเราไม่ได้เสียอะไรเลย แต่ว่ามันขี้โกงฮะ อ่ะอารัมพบทมาพอละ เดี๋ยวเราจะเล่นกันเลยนะ ก่อนเล่นนะครับ ผมลืม ผมต้องเอานี่มาด้วยนี่หว่า ต้องเอาพริกกับน้ำแข็งมาด้วย ผมลืม มา ถึงเวลา take off แล้วครับ ผมถึงเวลา take off ของผมแล้ว ใส่สองตัว ถ้าเราอยากต่อเวลาใช่ไหมนี่ เราใช้ Coffee Bean ต่อได้ครับ ดูนะ หนึ่ง สอง ไป เห็นปะ มันจะหมุนอีก โคตรขี้โกงฮะ แล้วก็ผมขอวางตัวกันไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ที่จริงเทพอาทิตย์เนี่ยเราไม่เอามาแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะตัดทิ้งเลยแล้วกันครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยว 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 sunflower นี่เอามาก่อน เหมือนเงินจะผลิตไม่ทันนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอากระถางมาไม่ใช่เพราะอะไร เราสลับได้นะ เพราะว่าผมปรับไว้เนาะ เสริมเข้าไป เสริมเข้าไปเรื่อยๆ ผมขี้โกง ปึ๊บ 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 อุ๊ย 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 ด้านล่างมันถึกจัง อุ๊ย ด้านล่างถึกมากฮะ อ่ะ obsidian มา เดี๋ยว นี่ ใส่กระถาง ใส่กระถาง ใส่กระถางปลูกต้นเงิน เนี่ย เราก็เสริมเรื่อยๆ ขี้โกงด้วย ผมตั้งเนี่ยไว้เจ็ดเฟสนะครับ ผมตั้งธงไว้แค่เจ็ดเฟสเนาะ เพื่อจะไม่ให้คลิปมันยืดเกินไป ผมมีเป้าหมายว่าน่าจะใช้วิธีทำคลิปสัก ประมาณสักสิบนาทีก็น่าจะพอแล้วนะครับ เพราะว่าเราทำแค่ตัวเดียวเนาะ โกงมาละ เนี่ยมีแค่นี้ขี้โกงแล้วเนี่ย แต่ว่าพวกแต่ว่าพวกนี้มันถึกมากเลยนะ อันนี้มันซอมบี้ตัวใหม่ป่ะผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน บางทีผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็ขออภัยด้วย เหมือนว่าเราจะได้ทำซอมบี้ซ้ำนะเนี่ย เดี๋ยวอัญเชิญเทพแห่งดวงอาทิตย์ขึ้นมาอีกตัวนึงแล้วกัน ขี้โกงดีนะ ผมบอกว่ามันขี้โกงดีอ่ะ คือมันล้างสนามได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยด้วยซ้ำ เนี่ยเราก็เสริมไปเรื่อยๆ เราก็ต่อเวลามันไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่พอใจเราก็กลับมาครับ กลับมาไปทำเทพแห่งดวงอาทิตย์อีกสองตัวสามตัวก็ได้ เพื่อเป็นการเติม damage ปั๊บ ปั๊บ เฮิบ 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 อุ้ย ไว้นี่ด้วยกัน โห ยักษ์ล้มอ่ะ คิดว่าไงอ่ะ ยักษ์ยังล้มอ่ะ ตุด อัญเชิญเรื่อยๆครับ เฮ้ย แต่ไอตัวนี้มันถึกแฮะ จริงๆ ซอมบี้ก็โหดนะเนี่ย เอาเรื่อง เราว่าผักกาดแห่งเทพดวงอาทิตย์เราโหดแล้ว ซอมบี้ก็โหดเหมือนกัน ฟิวชั่นนี่เป็น mod ที่ค่อนข้างผมมองว่าจะมัน balance นะ อ่ะ เพิ่มอีกตัวแล้วกัน กลัวครับ มันเก่งเหลือเกิน ปึ๊บ ปึ้ม ปึ๊บ ปึ้ม ปึ๊บ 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 อีกสักตัวหนึ่ง เรียบร้อย ชนะแล้วแหละ แบบเถื่อนมาก ดูดิ เออเอ้ย หมด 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 ลืมเติม ลืมเติม ลืมเติมครับ ผมลืมเติมแสงอาทิตย์ โอ้ย ใครสู้ไหวอะ ถ้าสมมุติแสงอาทิตย์ยังอยู่ใช่ไหม เมื่อกี้ผมบอกว่า แสงอาทิตย์เนี่ยมันจะแรงตามจำนวนเทพแห่งดวงอาทิตย์ที่มันอยู่บนสนาม ตอนนี้เรามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตอนนี้เรามีผักกาดแห่งเทพดวงอาทิตย์ สิบ ตัวใช่ไหม ก็ หกสิบ หกสิบ บวก สี่สิบ คูณ สิบ ไอการเผาผลาญครั้งหนึ่งอะ ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิอะ ณ ตอนเนี้ย มันแรงทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ โอ้โห เนี่ย ไอดวงอาทิตย์ที่แผดเผาเนี่ย ตอนนี้แรง สี่ร้อยหกสิบ ครับ เติมเรื่อยๆ ฝ่ามาได้ก็เก่งแล้วอะ ถ้าไม่ใช่ไอ้พวกตัวโกงๆที่ผมเคยไปปรับเล่นน่ะ ก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ย ผมก็ไปปรับซอมบี้เล่นมานะครับ ผมเจอซอมบี้ตัวหนึ่ง ปลุก มันปลุกอะไรนะ มันปลุกอะไรซอมบี้เต็มสนามเลยครับ ผมแบบปล่อยจอยอะ เจอตัวอะไรนี่ ผมคิดในหัวเจอซอมบี้ตัวอะไรเนี่ย โหดจัง มันโหดมากเลยซอมบี้แต่ละตัว ยิ่งตัวใหม่ๆที่ผมไปเล่น โอ้โห สายหัวเลยครับ แต่ตอนนี้เราก็รอจบเกมแล้วนะมันชิลมากเลย เพราะว่า มันเป็น Ultimate Plant นะเอ้ยมันเป็น Super Plant แล้วกันยังไม่ถึงขั้น Ultimate ถ้า Ultimate ต้องไปโหลด mod มามั้งโหลด mod ของ Fusion อีกทีหนึ่ง ทุกคนคิดว่าไงครับโกงไหม เอ้ย เสียดายนะมันให้เล่นได้แค่ custom ใกล้จบแล้วครับ เสียดายเสียดายที่มันให้เล่นได้แค่ custom อ่ะถ้าสมมติว่ามันให้เล่นได้ตัวอื่นก็ก็ดีนะ เล่นแบบเอาไว้เล่นด่านอื่นเงี้ย ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ ปัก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  เออ ผมว่าถึกมากเลยนะไอตัวไมเคิลแจ็คสันเนี่ย เดี๋ยวเติมเติมก่อนเติมก่อนอ่าเติมแสงก่อน เติมแสงก่อนแผดเผาแผดเผา เรามันร้อนแรงอยู่แล้วกลัวอะไร จะน่าแล้ว ผมตั้งไปแค่เจ็ดเฟสนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็จบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครที่ชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง AsuraPat ไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ